เจอพี่กิจงายไหมเนี่ยโอกาสเจอพี่กิจงายสูงมาก ขอดูแป๊บ
เจอเหรอเจอจริงปะเนี่ยเจอใช่ไหม ได้ตื่นเต้นครับนอน
เจอกิจใช่ไหมมันอยากโดนกูสั่งสอนเนี่ย ไปดูแวนดูแวนหน่อยดูแวน
เฮ้ยมันแบบมั่วเริ่มจิ้มมาแล้วนี่ เฮ้ยมันหลับ
ดูแวนไปดูแวนไปดูแวนไปดูแวน
ดึงมา
พี่เล็งมีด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 เฮ้ยไปโอไปโอไปเอาไวโอไปเอาไวโอพี่เล็งมีด
ตาย
เอาพี่ชายเขาอ่านทางเราออกอะทำยังไงดีอะพี่ เราได้เราได้เราได้ เราได้แต่เราหายเราไปโอกูตายแล้วเราจะโดนเอ็นแล้วป่ะพี่ชาย ไม่ เราฝั่งนู้นไม่ค่อยหาข่าวฮะ เอกมันควรตีนนะไอ้สัส
เจอพี่กิจงายไหมเนี่ยน่าจะเจอพี่กิจงายนะผมดูทรงแล้ว
ตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอกาสเจอพี่กิจงายสูงมาก ขอดูแป๊บ
เจอเหรอเจอจริงปะเนี่ยเจอใช่ไหม ได้ตื่นเต้นครับนอน
ฝ่ายเลือก
ใช่เจอพี่กิจงายพี่วีเราเจอพี่กิจงายนะ
เจอกิจใช่ไหมมันอยากโดนกูสั่งสอนเนี่ย
พี่เอาอ้อยไปก่อนเลยพี่วี
ตรงข้ามเป็นฝ่าย
ฉันจะบดขยี้
พี่เอาอ้อยไปก่อนเลย
แล้วมึงเอาอ้อยมาทำเหี้ยอะไรกูจะเล่นโอ้โหกูจะเล่นคีล่า
บังคับเล่นอ้อย
มูลาดปะ
มูลาดได้หมดมูลาดได้ลิโป้ได้เอามาพี่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรเอามาเลย
ว่ามูลาดเดียว
ได้
มึงเล่นอ้อยเป็นปะ
ไม่เป็นพี่
โว้ยเอ้ย
เล่นอ้อยไม่เป็นน่ะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวใครเล่นอ้อยเป็นบ้างในตีนี้ใครเล่นอ้อยตึงบ้าง
ไม่น่ามีนะ
ไม่รีบผิดอ่ะ
ไม่มั่นใจอ่ะ
อ๋อไอ้นี่ไงไอ้อาบน้ำนอนไงแกโชว์เลย
โชว์เลยครับ
โชว์เหี้ยเลยอ่ะโยนขี้ไว้กูกันหมดไอ้สัตว์ไอ้ฮันดอกูรั่วเลยไอ้เอกมึงเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มั่นใจในตัวเองก็พอพี่ เดี๋ยวพี่ลงไปเติม
เป็นดาวบนฟ้ามืดดับไป ใจมันไร้เรียว
อย่าเม็ดส้มนี่ใช่ปะอย่าเม็ดส้ม
มาเจอกินง่ายกับวาริสราคนที่มันทรยศคนนี้ เดี๋ยวไปเรียกโตเกียวมาช่วยได้ไหมจะกินง่ายดัก สารเลวต้องโดนสั่งสอนไอชิบหาย ไอ้บอกมันหยุดเวลาได้ปะกูฟาร์มช้า
ช่วยได้พี่
เพลงโคตรเดือด
ฮะเอ้ยห้ามเวทนะเว้ยนี่กูแบบฟาร์มช้านะเว้ย
เขาได้ด้วย
ที่มันไปนะบอกมันไปเยอะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เป็นก็ไป มาผมมาบนแล้ว
มีกลิ่น
ได้ครับได้สวยสวยเวลาได้นะ
พี่ขอแล้วกันนะ
ภาพน้องพาเมดเดินไป carry ไป
เราต้องชนะนะเว้ยเอกเราเพื่อคลิปนี้เข้าใจปะ
แทบไม่ต้องมาทำ offlane เลยเดี๋ยวพี่ลงไปเติมเองเอ้ยขึ้นไปเติมเอง
มันขึ้นแล้วนะมันขึ้นแล้วไอ้ข้างบน
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วน้อง
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
<laughs>
ได้ได้ โอ้โห
ใจเย็นไม่ต้องรีบรอพี่ต้องรอพี่ต้องรอพี่เปิด damage ก่อน
เขาจะเอาคนนะ
เขาจะเอาคน
ใช่เขาจะเล็งคน
แล้วต้องผมโอเมก้า
เนี่ย
ผมก็เอาแม่ก่อนแม่ก่อน
เออเมด
mage มันจะตายนะเว้ย carry ดู carry carry ใช้ recovery ไปแล้วพี่สับไปเรื่อยได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องรีบอย่าโลกดิมึงจะคออะไรกันล่ะ
ไอ้อย่างนั้นติดไปแล้ว
อย่างนั้นติดไปแล้วเนาะ
ในพุ่มมีในพุ่มมี
มังกรแบบนี้
ดีแล้วสวยแล้วสวยแล้วไปดู dark ต่อไปดู dark ต่อครับ
ไปดู dark ต่อเร็ว
เดี๋ยวยังไงเขาต้องเอา dark อยู่แล้วเนี่ย
แบบว่าให้พี่ไปเลยบอกเลยนะ
สอง
พี่ไปเลยป่ะ
พี่วีควรไปเคลียร์บนพี่ไม่ควรมาดิ
บน
โอเคให้รีบิดเล่นแผนซ้อนแผน
เคลียร์บนเสร็จแล้วพี่ฟาร์มตาม timing เลย
เอรันเจ็บแล้วเอรันเจ็บ
เดิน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 
ถูกโจมตี
สวัสดีครับ
ลงฟิกลงฟิก
มันเห็นว่าพี่อยู่บนนะเชี่ยพี่มา
ผมรอด
พี่กิจจะตายนะพี่กิจอะ
ยานจะแม็กยานจะแม็กยานจะแม็กโอ้โหยานฟิกพี่
ได้ไหม
ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเฮียเหลือหลอดเดียวพี่หลอดเดียวหยานอะหยานวับหยานวับสวยน่าจะได้
ให้พี่ไปไหน
เอ็นดอลงล่างนะเอ็นดอลลงล่างอย่าแม็กซ์นะ
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่แน่ใจว่ะเมื่อกี้เห็นผีเสื้อตรงกลาง
พี่วีเคลียร์กลางเคลียร์กลางค่อยเอาแดงเอาเงินก่อน dark มา dark มา dark มา dark เอา object เน้นเอา object นะพี่วีทีมเราจะรวยกว่าพี่
มึงก็คอยเตือนสติพี่ได้ปะล่ะ
เดี๋ยวขอให้พี่เราเก็บ object ให้ครบอะเกมนี้เรารวยเราชนะ
เกมนี้อะเอกชนะเกมนี้กูเลี้ยงโคเรียทาวมึงไม่ต้องออกอะไรเลย
ได้แต่เรามีสมาธิก่อนเราต้องมีสมาธิก่อนพี่
กูเลี้ยงมึงเลย
เกมเราชนะก็ต่อเมื่อเราต้องรวยเขา
เอาดิ1,500พี่ให้ตัวท็อป2,500ด้วย
เดี๋ยวพี่เติมบ่อยๆไปกดบนไปกดบนบ่อย
ๆไม่แก่ไม่แก่นวดเป็น
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ขึ้นบน3ตัวบน
ถ้านวดไม่เป็นเอกไม่ชอบครับ
เอลไว้คุมเอลไว้คุมเอลไว้เอลง่ายกว่า
โอเคตามพับอะเล่นตามพับ
มีแข่งที่เอรันนะพี่
เดี๋ยวพี่ดูขวาให้
ง่ายกว่านะเอาโอเมก้าก่อน
เอ้ยเอา
อย่าอยู่นี่อย่าอยู่นี่
เอาว่าเอาป่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบนดู wave ดู wave สมาธิสมาธิ
สมาธิดิเฮ้ยพูดถึงแบบนวดได้แล้วเป็นอย่างนี้มันดีนะ
อย่านะตีแล้วอย่าเปิดตีแล้ว
ดีเกกลางแล้วก็เดี๋ยว
เอาไงเราจะเอาไงเราจะเล่นอะไร
ล่างล่างล่าง
มันรู้แล้วนะมันรู้แล้วนะเขาเล่นต่อ
ล่างมันใส่อันตีแล้วปิดได้เราปิดได้ไฮเตะแยกดันไปนะไอ้น้อง
ได้ครับ
ตัวแกผิวอะไหวเดี๋ยวพี่ไปรวมเอง
เอรัน
ลองเอ็นดอร์ด้วยนะ
ใครรักกูวะกูไม่ได้คิวได้ไงวะ
เมทเล็กกับกลางเมทเล็กกับกลาง
กูไม่ได้ได้ไงวะ
ผมดูบนอยู่ดูบนผมเคลียร์นะพี่วีดูบนให้หน่อยได้ปะ
ดูหยานดูหยานดิ
ตอนมีแข่งนะ
ใช่มี
หยานไม่ติหยานไม่ติ
กิจจะชอบเล่นแยก
บีไปดิบีไปดิฟิกหยานฟิกอันติหยานฟิกอันติไปแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่เป็นไรเล่นบีบีอย่างนั้นแหละถูกแล้วเห็นเมทปะ ครึ่งหลอด
ลงเลย
ไอ้น้องชายไปล่างไอ้รีบิดไม่ไหวก็ปล่อยน้องชายปล่อย
ของเราถูกโจมตี
รอเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้ไอ้เหี้ย
นี่ขนาดไฟไวยังแตกอะน้องชาย
อืม เนี่ย
ไฟไวป้อมยังแตก
รู้ว่าเจออยากเล่นบิตคอย
โอเมก้าได้ไหมนะ โอเมก้าได้ไหมตามดี
An enemy has been defeated.
เขา skill 2ไปแล้วพี่วี ไม่รู้ว่า flick ยัง
ถูกส่งออกไปแล้ว
เตี๋ยวเรือ
เราเดี๋ยวต่อไปเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วเราจะเล่นขวาบ่อยๆนะเว้ยเพราะว่าเราอย่าปล่อยให้ dark เขานะให้เขาได้มังกรแต่เราต้องห้ามเสีย dark เขาดันป้อมสบาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมว่ามันน่าจะถมบนอีกรอบป่ะอย่างเงี้ย
อย่า flicker ulti เอาเลยเอาเลย อุ้ยหลอดเดียวไม่ตาย
ของเราถูกโจมตี
ไม่กดตาย
ช่วยพับพี่บอกเลยช็อตนี้
เรียก Dark Slayer ออก
อุ้ยสวยรอสวยรอสวย
ปั๊บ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 อุ้ยไม่ตายแต่ว่าเอียมาครับผมกูตาย
ปล่อยกลางไปเลยปล่อยกลางไปเลยเราได้คน
ผมกดผิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
อย่างใช้ flicker ไปแล้วนะมี flick อีกทีหนึ่ง11 นาทีนะไอ้พี่กิจไงน่าจะอยู่ขวาเอาฟ้าอยู่อ่ะลงมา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 
กูเจ็บ
มาอยู่
เออนั่นแหละอยู่ขวา
มึงแม่ง SSR ยังไม่
แอดมิดเอกคังเหลืองอยู่น้องลิส55,555
กลางต่อกลางต่อได้กลางต่อได้
มึง
กลางต่อแล้วลงไปล่างกลางต่อแล้วลงไปล่าง เดี๋ยวพี่ไปบนเดี๋ยวพี่เคลียร์บนเองเล่นล่างต่อเลย
ใจมึงจริง
เดี๋ยวถ้าเราโผล่ล่างอ่ะมันจะลงไปล่าง5ตัวนะเว้ยเพราะว่าพี่โผล่
แล้ว ฉันเล่นแล้วกูพลาดไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่สับให้
พี่เชื่อใจเอง
ได้
เองชนะ
พี่มีตัดเลือดนะเว้ยพี่มีตัดเลือดนะเว้ย
101
ไม่มันเปิดแบบมันจะเอา
ปล่อยใช่มันจะต่อมันจะต่อมันจะต่อมันจะเอา dark เว้ยมันจะคุม dark เว้ย
เราจะ
10 วิพี่เกิดแล้ว10 วิพี่เกิดแล้ว
ก็ปิดด่านก่อนไหม
โอ้โหเฮียพี่โดนว่ะไอ้เชี่ยแม่งตับเสร็จอาเซก้ายกเล่นยากแล้วสินะ
ไม่เป็นไรน้อง
ปล่อย dark ปล่อย dark เลย
เราแพ้เราก็สู้เต็มที่แล้ว
ไม่แพ้ยังไม่แพ้พี่
เราไม่แพ้หรอกใช่ยาก
ซีซีเป็นล้าน
ไม่เป็นไรตายกันมาแล้วปล่อย
เอ๊ะต้องสับห่างๆไอ้เหี้ยแม่งลำบากลำบาก
หยานมีเคียวนะ
ป้อมในของเรา
มันจะสุดนะเว้ยจังหวะเนี้ยระวัง
ผมเกมบน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ให้พี่เล่นไงเนี่ย
เขาเล่นดึง
ค่อยเข้าตัวหลังค่อยดึงก่อนดึงก่อนเอาตัวหลังพี่วีพี่วีอย่าเข้าโอเมก้าดิ
เฮ้ยตายแล้วตาย
มีคนเจ็บอยู่มีคนเจ็บอยู่
โอ้ดูดิเหี้ยแม่งสับแล้วดูซีซีโคตรเหี้ยเลย
อาจารย์เอกตัวเอง
พยายามเฮ้ยอะไรวะเฮีย โอ้โหไอ้สัตว์กูกำลังจะฝึกโหนเลย
ผมหลบได้เหรอ
ล้างไปเลย
แตก
พี่มีพี่วีนี่
กูกำลังจะโหนแล้วนิ่งเลย
ดูพี่ดิ
ผมมีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยซีซีอะไรเนี่ย
เอก
โอ้ ซีซีมันเยอะผมเล่นยากมากเลยไอ้เหี้ยมูราดอะ
ตัวมันยากไป
มันคือมันสับเสร็จมันโดนยกต่ออะมันทำอะไรไม่ได้อะ
เฮ้ยดูดเลือดสวยว่ะ
ก่อนแล้วเว้ยไม่ดิ
เฮ้ยสวยว่ะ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 น้อง
เอลิบิทเล่นฟรีอยู่อะ
โอ้กิดกิดกิดสวยกิดเจ็บกิดครึ่งหลอดกิดครึ่งหลอด
เกมนี้มูราดเล่นยากครับมันสับกลางวงมันทำซีซีเอกได้หมดเลย คือแบบเอกสับเสร็จมา stun เอกต่อเลยครับแม่งกลับร่างเงาไม่ทันไอ้เหี้ย อย่ามันแรงอย่ามันแรงไอ้อย่างเนี้ย มันจะเล่นนะเว้ย
ขอได้ขอได้
สับ2 วิ พี่วีเข้า
อย่าสุดนะเว้ย
ใจเย็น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 มันดูดเลือดมันดูดเลือดผมมีตัดเลือดอ่ะพี่พร้อมพี่พร้อมเล่น
มาเลยมาเลย
เคล่างเดี๋ยว
เจ็บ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  carry เจ็บ carry ครึ่งหลอด carry ครึ่งหลอด carry ครึ่งหลอดค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นระวังอย่าระวังอย่าค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็น
เคล่างระวังด้วยเคล่างระวังด้วยเคล่างแล้วออกมา
เคลียร์ล่างจะมีใครวะ
นี่นี่นี่อย่ามารอเล่นอีกเว้ยเดี๋ยวพี่ดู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 ให้
มันติดตั้งอยู่แล้วมันติดตั้งอยู่แล้ว นี่ตรงนี้เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเจ็บเจ็บหยานเจ็บ
ไม่กล้าแหลมปะ
หยานครึ่งหลอดหยานครึ่งหลอดน้องหยานครึ่งหลอด
เอาป่ะเอาดักป่ะหรือว่าไง
มันมาเอาคนมันมาเอาคนมันมาเอาคน
กำลังไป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 
มาปล่อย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 ลีปล่อยลีปล่อยลีดูหยานหาหยานหาหยาน
หยานน่าอยู่พุ่มเดิมอ่ะเฮ้ยนี่นี่นี่พุ่มนี้พุ่มนี้ มีตัดเลือดมีตัดเลือด
หยานแม่งมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตายตายตายใจเย็นสมาธิพี่สมาธิพี่
ตีออกตีออกเลยรอบปะ
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรแลก1-1แลก1-1ดีแล้วดีแล้วรีบรีรีบไปรีบรีรีบไป มันเปิดมันเปิดมันตีตีพับพับพี่กำลังไป
เฮ้ยผมอยู่กับเขาเอง เฮ้ย
2 วิ2 วิ2 วิใจเย็นใจเย็น
คนมัน
มันจะยกพี่มันจะยกพี่ไอ้เหี้ย
เหี้ยมาอยู่ได้ไง
พี่สับยากว่ะพับพี่เล่นยากนะเว้ยตัวพี่อ่ะ
ไม่ไอ้คาเฟ่มันแก่แล้วไอ้เอนดอร์มีเกิดด้วยพี่มันมีแข่งด้วยเอนดอร์
โอเคโอเคโอเค
ตรงซ้ายอ่ะรอครับนาทีได้
ซ้ายซ้าย
รอมันจะเล่นมันจะเล่นมันจะแทงมารอเราเล่นคนนะ
90เดี๋ยวมึงว่าหยานจะอยู่ล่างปะ
เอาไอ้นี่ก่อน
อย่าไม่อยู่ล่างอย่าอยู่บนพี่ใจเย็น
เฮ้ยเอาไม่กล้าก่อนดึงดึงดึงใจเย็นดึงดึงมาดึงมา
อย่าอยู่บนอย่าอยู่บน
ตีหลอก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 ได้ตีหลอกได้รอคนนะ
โอเมก้าโอเมก้าตีมันอยู่
กูได้แล้ว
ได้เดี๋ยวให้ลิเลียผมให้
เอเลนดอร์อยู่ซ้ายป่าซ้ายเราป่าซ้ายเรา
เเลยมันมาไม่ทันเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เดี๋ยวพี่สับพี่กิตให้สวย
ล้างล้าง
หนึ่งวันนี้วันนี้สลานะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่กิตครึ่งหลอดนะเว้ยพี่กิตครึ่งหลอดนะเว้ย
มาก่อน
ใจเย็นใจเย็นพี่กิตครึ่งหลอดพี่กิตครึ่งหลอด
ใจเย็นเพื่อนใจแข็ง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เดินเดินเดินแทงเดินแทงเอ้ยอย่าอยู่ข้างล่างเอ้ยอย่าอยู่ข้างล่าง
ใครไปเคลียร์
เฮ้ยเจ็บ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 เมดเจ็บเมดจะตายพี่วีดู carry พี่วีอย่าเข้ามั่ว
กูมันบังกูพอดีกูจะโอนแล้ว
carry ตาย carry แตก carry แตก
เฮ้ยตบสองตบสอง
ดีดีสวยสวยสวย
หยานมาหยานมาหยานขวา
ใจเย็นใจเย็นมีตัดเลือดพี่มีตัดเลือดน้อง
ไหวหมดไหวหมด
เออ
หมดเว้ย
หยานหลัง
อย่ามาอย่ามา
มีตายเกิดกูมีตายเกิด
ตบตบตบดึงดึงดึง
ชิวชิวชิวหยาน
มันคงไม่มีอภินิหารหรอกเว้ย จี
<laughs>
หมดป่ะ หมดได้กูดวลกับกิจเมื่อกี้มึงเห็นป่ะอ้อยกับ Eland'orr ดวลกันอ่ะชงเชงชงเชงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วกิจแม่งแบบวิ่งหนีกูไปพอดี
ถ้าพี่วีไม่เข้าแทงอ่ะจะสวยกว่านี้พี่
ไอ้เหี้ยกูเข้ากูโหนไปหาวลิตแล้วมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดีแล้วถือว่าดีแล้ว ถือว่าดีแล้วถือว่าดีแล้ว
ลำวันนี้ให้ผมลำวันนี้ให้ตาย
เมื่อกี้กูกับกิจแบบโอ้ยกิจแม่งกูแม่งแบบไอ้เหี้ย
มูราดไม่ไหวจริงเนี่ยมูราดสับปุ๊บโดนยกปั๊บเลยอ่ะ ยากจริงมูราด
คือผมเล่นยากครับผมไม่ได้อยากเล่นอ้อยเวลาเจอ
สุดยอด
ไม่แน่ใจเลย
เจอกิจง่ายว่ะเฮ้ยเจอจริงว่ะเหี้ยไม่เอากูพูดเล่นเลยสัตว์
ไหวมั่นใจพี่
เขาทำ win rate Eland'orr 100% ผมแตกไปเอาคืนให้ผมหน่อยพี่ชาย
เจออีกแล้วเหรอ
เอาตัวคู่กลางอ่ะขอแค่คู่กลางชนะเว้ยมันเล่นง่าย
เอาดิเจออีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหเนี่ยถ้าเราไปเล่นไอดีอื่นอ่ะพี่กิตเขานอนไม่หลับเลยนะพี่วี โอ้ไม่ขอ
เลือกไม่ทันนะพี่หนูขอโทษเลือกไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความผิดนี่
เมื่อกี้พี่บอกเดี๋ยวให้ป่าเดี๋ยวให้เคลลี่หนูเลือกไม่ทัน
ทีมเรามี rate 2อะนะพี่เอาตัวต้นเกมมาเล่นอะ
หรือจะให้น้องถ้าตัวต้นเกมตัวอะไรป่า
ตัวต้นเกมก็
วันเอานาคอสอะไรอย่างเงี้ย
นาคอส
นี่แหละโหดมากนะชื่อปิง
เอาหรือเอาคีร่าถ้ามั่นใจกูคีร่ามากกว่า
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเล่นตัวมั่นใจพี่
มั่นใจกูมั่นใจคีร่ากว่าไอ้เหี้ยไอ้กิจไอ้เหี้ย
ยินดี
ห้ามแยกจาก mage อะเดี๋ยวด้วยกัน
กูจะเล่นแบบ
แต่ roam เราก็โหดนะเอวเอกอะ
พี่เขาโปรลีกกันดิ
เดี๋ยวพี่รีบเคลียร์คลิปก่อนงั้นนะ
มันจะเอากูให้ได้ใช่ไหมวันนี้
จบเลย ผมว่ามันน่าจะปั๊มบนนะ
เงียบแปลก
ๆหายมาเลยเมดมันก็หายเมดมันชอบปั๊มบนนะ
เอกดี
กวนตีนเข้ามาแม่ง
ตรงนี้เมดตรงนี้เมดเมดอยู่บ้านอยู่บ้าน
เฮ้ยเสียงไม้ที่ติดปะเนี่ยฮัลโหล
ติดพี่
ไม่มีคำว่าสันติเอ้ยมันล่อไอ้เหี้ยมันเข้าเลสกูปะเนี่ย เวล3แล้วด้วย
อย่าให้มันเอาให้มันนอนไม่หลับไว้วันนี้
ติ๊กเตอร์ไปติ๊กเตอร์ไปติ๊กเตอร์ไป
ขอดูกลาง ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ต้องลิงดีเล็กน้องถ้าจะไฟใหญ่
ต้องเอามาหลอกให้มันเสร็จก่อน
พี่กิจครึ่งหลอดนะเว้ยน้องพี่กิจครึ่งหลอดพี่กิจครึ่งหลอด
ไม่เห็นก็ไอ้มันจบบนมันจบบน
โอเคโอเคพี่ save พี่ save พี่ save เล่นแบบพี่ที่บอกอะทำแวนรัวๆเลย เดี๋ยวพี่รับป้อมอย่างเดียวตัวพี่มา late game อะทีมเรา late 2อะเรามีต้น2อะเล่นคู่กลางอะไว้
ไปมาหลอดฟิกหลอดฟิก
ต้องมั่นใจอย่างนี้เหรอพี่
นั่นแหละเล่นอย่างนั้นแหละ เขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้วมังกรไหวเป้า ไม่ไหวเอา dark ไม่ไหวเอา dark รีบขึ้นมา dark ไวรีบขึ้นมา dark ไว
ไป
เพราะว่าถ้าเขาเอามังกรเสร็จอะเขาจะมา dark ไวเลยเว้ย พี่วีฟาร์มตาม timing ต่อนะได้เสร็จแล้วอะ
ฮะ
ได้เสร็จแล้วทำฟาร์มตาม timing ต่อจะได้ไม่เสียเวลา เคลียร์ไว้เสร็จแล้วพาแวนเดินเลยน้อง นาคออยู่นี่นาคออยู่นี่
เราเล่นไหมล่ะ
ล่อไอ้สัตว์มันแบบกดสติ๊กเกอร์ล่อพี่มีพันธมิตรไอ้น้อง
เอาพี่มองว่าเอาต้นเกมให้รอดก่อนดีกว่า
กูว่านาคอสพร้อมเล่นบน
ใช่ผมเดี๋ยวผมล่อให้นาคอสพี่วีไปล่างเลยผมรับไหว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมอะ
ได้ล่าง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  เพราะเราไม่ต้อง
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
มีสาม
ไหวเล่นไปเล่นไปไม่ต้องห่วงบนไม่ต้องห่วงบนเล่นไป
เฮ้ยมันเสียหมดเลย
เอาแวนเล่นให้ได้พอสวย
เสียหมดเลยมันเสียหมดเลย
นั่นแหละ
ได้หมดได้หมดได้หมด
ต่อเลยต่อยาวต่อยาวไป
กลางแบ่งกลางหน่อยแบ่งกลางหน่อยแบ่งกลางหน่อย
แบ่งคนแบ่งคนแบ่งคนพี่ตายเยอะไม่เป็นไรเกมนี้เดี๋ยว late game ค่อยเล่น
เบ็ดให้หมดพี่เบ็ด
นั่นแหละสวยให้แวนรวยๆไป
ดูแวนดูแวนหน่อยดูแวนหน่อย
เฮ้ยไปเลยผมมั่วเลยมันจิ้มหมดแล้วนี่ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยมาหลอก
ดูแวนไปดูแวนไปดูแวนไปดูแวนภาพน้องเชื่อพี่ไปเล่นกับแวน
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเล่นตรงกลางอยู่
ไปเล่นกับแวน
ไอ้นั่นไม่มีช็อค
ไอเอากลางได้ไหมไม่มีช็อคไม่จับไม่ได้ว่ะกลางมันนี่กลางมันเป็นดีแหละ หัวเราต้องเล่นเลนข้างเล่นกับแวนเล่นกับแวนเหมือนเดิม
ใช่เล่นกับแวนเหมือนเดิมน้อง ไอ้เหี้ยเขาฉีด
กดช้า
เขาเจ้ากลางเขาเจ้ากลาง
แล้วมือเป็นที่อะไรสมองฝั่งแล้วนะ
เอ้ยกลางน่าจะมีสี่นะเอาไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่เข้าดู
นาคอสฟาร์มฟรีอยู่นะ
แวนฟิกแวนฟิกเล่นแวนฟิกเล่นแวนฟิกเล่น
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วสวยแล้วสวยแล้วดีแล้วดีแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เหมือนจะเสียเลย กับแวนอยู่อ่ะลิกเตอร์อยู่หลังแดงลิกเตอร์หลังแดงลิกเตอร์หลังแดง
สวย พี่ออกพี่ออกพี่ออกดีดีดีแล้วดีแล้วพี่ไปล่างพี่ไปล่างพี่ไปล่าง
แล้วเขาจะเข้าฟ้าเขาจะเข้าฟ้ามันจะไม่ปิดเสื้อเราด้วยนะเว้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันจะเล่นนะมาตัดถึงก่อน มาดึงมาดึงมาเดี๋ยวขวามีพี่ มีลิกเตอร์
ดึงมาได้ป่ะมัน
จุดเห็น
ตีไม่ได้
มันมีพลิกมันมีพลิก ดูลิกเตอร์ดูลิกเตอร์ ดึงมาดึงมาหน่อย
พี่เล็งเมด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 เอ้ยไวโอไวโอไปเอาไวโอไปเอาไวโอพี่เล็งเมด
ตายตายตาย โอเควนฟาร์มวนฟาร์มแล้วก็เอาเส้นไป
พี่วีเอา object พี่วี
พี่ใจเย็นใจเย็น
เลือกกู
มาหน่อยนี่มาหน่อยนี่ เห็นนาคอสปะเอาดิ ปิดดินาคอสอะ
เขามาหลอกก่อนได้นะหลอกก่อนมาหลอกมาหลอกมาหลอก มันพลิกไปแล้วพลิกไปแล้วมันพลิกไปแล้ว
You have defeated an enemy.
ถึงไหม
เอาไม่ได้ครับ พี่ว่า
แวนดูแวนดูแวนดูแวน
เอาไม่ได้แต่พี่เกิดสี่คือแล้วพี่
เปิดไว้ก่อนนี่
อ๋อโอเค
เผื่อได้ไง
เล่นมาคอมข้างนอกปะ เล่นมาคอมข้างนอกนะเว้ย แต่ผมไม่อยู่ตรงนั้นผมไม่อยู่แล้วตรงนั้นมันลิกเตอร์ปิดนะ
ดูแวนน้องชายน้องชายต้องดูแวนครับ พับต้องติดแวนไว้น้อง
เมื่อกี้ผมจะขึ้นไปรับอันนั้นให้ก่อน
พี่เข้าใจพี่เข้าใจแต่ว่าถ้าแวนเล่นคนเดียวอ่ะมันไม่ได้ไง คือเกมเนี้ยเราต้องให้แวนเล่นต้นเกมให้ได้ แล้วพอแวนเล่นได้พี่จะเล่น late game ได้เว้ย
เมื่อกี้โดนแบบ ไอเนี่ยมาหลอดกับ เขาพร้อมกันเลย
ใช่
จะไปรอดักนาคอสไง
เขาจะใส่นะเว้ยหนีหนีไม่เอาไม่เอาไม่บวกเลย ถ้าเราเสียแวนเราทำอะไรยากเว้ยน้อง
ตั้งแต่พี่ต้องลงไปรอช่วย พี่เอกลงแล้ว
ว่าแล้ว
ผมไม่มีลานะ เดี๋ยวรอดูตรงลีเลียก็ได้ เก็บ skill ไว้ตรงลีเลียได้เก็บ skill ไว้ตรงลีเลียได้
มาทางซ้าย
ตบสอง ตบสองเลยตบสองเลยไม่ตั้งนะไหวไหวหมดเลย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 ตบสองเลย เออทีเว้ยไหว
เราได้เราได้เราได้ เราได้แต่เราหายเราไปโอกูตาย
พี่ยังอยู่
แล้วเราจะโดนเอ็นแล้วป่ะพี่ชาย ไม่ เราฝั่งนู้นไม่ค่อยหาข่าวฮะ
จบ
จบ
ก็เลยนะไอ้ตอนเดี๋ยวรอตบให้
จบเลยจบเลย จบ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 
ของเกมเว้ยวันนี้
จริงจังวะ
เฮ้ยสองเกมเว้ยไอ้สัสกูได้คลิปเพิ่มคลิปยาวขึ้น
แป๊บแป๊บแป๊บ มาแล้วมาแล้ว
ร่างทองแม่งเจ๋งว่ะเอกร่างทองแม่งแบบโอ้เอกร่างทองแม่งสุดตีนเลยว่ะพี่แบบประทับใจเอกมากเลยว่ะ
เขาไม่แบกกับเราหรอก
พี่จะไม่ว่าเอกอีกต่อไปแล้วเอกคือคางดำที่จริงใจไปมึงแอบไปฝึกมาจากไหน อะโดนด่าเยอะแอบไปฝึกมาจากไหน
ก็เล่นกับพี่ไงผมก็กลางคืนก็มาเล่นกับพี่ไง
ไม่ใช่แล้วมึงมีช่วงหายไป